สบายดีพ่อแม่พี่น้องบุญสุสุคนทุกหมองทุกบอนนอกประเทศในประเทศก็ดีเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ดีเมืองนอกเมืองนาก็ดีมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ล่ำคือเก่าเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ล่ำสิพาไปหายาสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านเนาะพี่น้องเนาะ หาหัวคุดกระพุก หัวกระพุกนี่เป็นยา ดีอัน ปัวพวกไข้ยุงพี่น้องเอ้ยผู้ใดเป็นไข้ยุงลายไข้ยุงมาลาเรียนี่ ขุดมากินเลยพี่น้องเศร้าแล้วพ่อใหญ่ล่ำสิพาไปขุดเอาเพราะว่าแถว นี่มันค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยมีสิเป็นแถวห้วยแถวห้องจะมีพี่น้องเอ้ยหัวกระพุกเดี๋ยวพ่อใหญ่ล่ำสิพาไปเลาะ ตอนนี้กำลังหอดป่าเนาะพี่น้องเนาะผมมาขุดยาสมุนไพรของหอดป่าแล้ว ยาสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้านพี่น้องเอ้ย ดีที่สุด อันนี้พี่น้องนี่ยาสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้าน ก็เอิ้นว่ากุกกระพุกพี่น้องเอ้ยไปต้มใส่กับห้ำเกลือหมูพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดเป็นไข้ยุงหรือว่าไข้มาลาเรียนี่บ้านน้องห้องนี่ พี่น้องเอ้ย ขุดหัวมันนี่ไปต้มกินพี่น้องเท่า บ่ต้องไปหาหมอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นยาดีพี่น้องเอ้ยเคยมากินแล้ว เคยเป็นไข้ยุงแล้วต้มกินแล้วทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเศร้า นี่สิขุดไปหมู่เพิ่นว่าเป็นไข้ยุงเพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นเป็นเป็นไข้ยุงไข้มาลาเรีย เลยสิขุดไปหมู่เพิ่นต้มกิน มันต้นมันงามพี่น้องนี่เบิ่งคักพี่น้องนี่ นี่ อันนี้มันบ่งามหัวมันบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้าหัวมันใหญ่นี่มันสิใหญ่กว่านี้ตามหัวคนนี่ พี่น้องเอ้ย เบิดพี่น้องเอ้ย หาใช้ก็ได้ หัวบ่ใหญ่ คือหัวบ่ใหญ่ว่ะดินมันแน่นเนาะ เบาเนาะ โอ้ นี่แห้งงามคักพี่น้องเอ้ยนี่ อ๋อต้นบ้างใหญ่พี่น้องเอ้ย ขุดเอาเลยพี่น้องขุดโลดไปต้มกินโลด ต้องเพิ่งหมอพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปหาหมอคันว่ากูจักว่าไข้ยุง พวกไก่เมืองไก่หน้าพี่น้องเอ้ย ไปหาหมดหาหมอยาก รู้สึกว่าเจ้าของเป็นไข้ยุง หัวมันใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ซ้ำนี่กะ เศร้า ก็ต้องกินหลายหม้อพี่น้องเอ้ยคันรู้จักว่าไข้ยุงนะ กินสองหัวนี่เศร้า ไข้ยุง อาขุดหัวกระพุกพังเสียงนกเขาห้องน้ำพี่น้องเอ้ย นกเขากำลังออกกำลังขันช่วงนี้ เพราะว่า เขาออกใหม่พี่น้องเอ้ยมันคันมันหาว มันจะได้กินข้าวใหม่มันก็เลยคัน มาแต่ขุดหัวกะผุกกะเลาะทุ่งนามานำพี่น้องเอ้ยเขากำลังออกกำลังซุ่มช่วงนี้ ลายทงลายบอลพี่น้องเอ้ย เขากำลังออกกำลังก้ม ช่วงนี้ มองใกล้สีเกี่ยวเลยก็มีพี่น้องเอ้ยมองยังเขียวอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ยมองออกก็มีมองพ่อเกี่ยวก็มี เพราะว่าเขาปีนี้ออกบ่อยากสม่ำเสมอปานใด พี่น้องเอ้ย นายมองลายบอลก็เตรียม จักตอกเขาตอกน้ำแล้วเขาเพราะว่าเขาออกแล้ว เขาหน้าให้เดียวหางออกคนละเถื่อพี่น้องเอ้ย จูนี่ยังบ่ได้ออกอยู่ เขาปีนี้ออกบ่อยากสม่ำเสมอพี่น้องเอ้ยมองออกก็ออกมองบ่ทันออกก็ มี จักเป็นอะไรวะเขาปีนี้ อันนี้เป็นข้าวเตี้ยแดงพี่น้องเลย แถวนี้หากระก้มพี่น้องเลย ยังเขียวอยู่ พอแต่ถอดพอดี คือหน้าให้นี่ก็ถอดหมดแล้วพี่น้องไอ้นี่เป็นข้าวข้าวขาวพี่น้องไอ้นี่นะ ข้าวนี่ อ่อนนิ่มนวลเม็ดน้อยพี่น้องเลย ถ้าเอาไว้กินไว้ยังคือเอาข้าวจุนี้ไว้กิน มันสิบแข็งมันสิอ่อน พี่น้องเอ้ยนิ่มนวลดีหอม หอมไม่หุยข้าวใหม่นี่หนึ่งแล้วกิโลก็ได้ เพราะว่ามันหอม อันนี้เป็นข้าวหมกถั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวหมกถั่วเพิ่นปลูกใส่แถวคันนา เพิ่นแถวคันนาไว้ยามดำนาเพิ่นก็ เอากบหมกถั่วมาปลูกใส่ พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย รากมันสะอาดมันมันแงะมันเพราะว่ามันอยู่ในขี้ดิน ขี้ดินโอบลายพี่น้องเลย ดินโหนดล่างเขาต้องล้างให้มันสะอาดด้วยก่อน มันหัวมันลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นคนเป็นมองอย่างนี้นางก็ต้องปาด พี่น้องไง ถ้าผู้ใดเป็นไข้ยุงแท้เป็นไข้ยุงอย่างนี้นะพี่น้องเลย เราต้มกินนี่มันสิบ่คัน เราก็ต้องพันเปลือกมันออก มันสิบ่คันถ้าผู้ใด บ่แม่นบ่ได้เป็นไข้ยุงนั่นกินมันสิคัน พี่น้องเลย ถ้าว่าจะเป็นไข้ยุงหรือบ่เป็นไข้ยุงแท้นะ เราต้มมาแล้วนี่เราต้องซิมซะก่อนจะจิบหนึ่ง ซิมเข้าไปจิบหนึ่งถ้ามันคันคอนี่มันสิบ่แม่นไข้ยุงพี่น้องเลย ถ้ากินจิบหนึ่งสองจิบบ่คันคอนี่ มันต้องเป็นไข้ยุงโลดพี่น้องเลย เอาล้างให้มันสะอาด หัวมันสิเป็นอย่างนี้พี่น้องผ่านแล้ว เราก็ต้องล้างน้ำให้มันสะอาด นะ จะคือว่ามันพี่น้องเอ้ยเป็นกระคักจ้ะ ทีนี้เขาก็พานพี่น้องเลย เอาจะเจ็ดพานก็ได้พี่น้องเลยเอาพานใหญ่ๆไปเลย พานใหญ่ๆไปเลย อืม อืม อันนี้มันใหญ่โพดนะกับพานหน่อยหน่อย ต้มใส่หม้อกาธรรมดานี่พี่น้องเลย ทำไง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เอาสำนี้ก็ได้พี่น้อง เอาสำนี้ก็ได้ เอาต้มตีน้ำต้มต้มลายพี่น้องเลย ต้มสำนี้ นี่เขาก็ไว้ต้มดีสุนาพี่น้องเลย เขาต้มเป็นกระทักหัวเป็นคนดอกพี่น้องเลยอันนี้เขาเอาไว้ต้มอีกตัวนี้นะ แต่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสังเกตคักเด้อ เขาต้องต้มแล้วเขาต้องเอาผ้าขาวมาห้องเพราะว่า ไม่กี่ฝุ่นกี่ยางมันมี เขาต้องกินมันจะก่อนจะ จิบหนึ่งก็ได้หรือว่าสองจิบก็ได้ถ้ามันคันคอนี่คือสิบ่แม่น ถ้าคันคอเรากินมะขามบางอย่างเขาก็เศร้าดอกพี่น้องเลย กินแนวสมๆเข้าไปมันสิเศร้าโลด อันนี้กันแล้วแล้วพี่น้องเลยแล้วก็สิไป <coughs> ให้หมูเพิ่นต้มกินหมูเพิ่นว่าเป็นไข้ยุง ไม่ให้เพิ่นกิน พี่น้องเลย แต่ว่าอย่าลืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งใบมันก็ครับ ลักษณะใบจังซี่เพราะว่าใบมันไข่คือกันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไก่ห้องมองอย่างนี้เขาต้องต้มกินอย่างนี้ผมจะว่าไข่ยุง บ่เกินสองหม้อพี่น้องเอ้ย หรือว่าเบิดหัวหนึ่งสองหัวนี่ก็รู้สึกว่าเศร้าแล้วไข่ยุง นี่ก็ขอขอบใจทุกคนพี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำท่านผู้ชม ในนอกประเทศในประเทศก็ดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี